ด้วยความอยากได้หมอนมาลีนะคะ แล้วก็ เลยให้ลูกสาวปาให้นะคะ ตัดภาพไปที่ สู้เขา อยากเห็นความพยายามของลูกนะคะ ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เลยให้ผัวปาให้นะคะ แล้วผัวก็ ปาไม่ได้ แต่ว่าก็คือไม่มีคลิปเหมือนลูกสาวนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยตัดสินใจปาเองนะคะ จนได้หนึ่ง สอง สาม หมดร้านและอีดอก กูปาเองนะ กูปาเอง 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 ผัวกูกาก ผัวกูกาก กูปาเอง ผัวกูกาก ลูกกูก็ปาเด้ง กูปาเอง กูปาเอง ลูกกูพึ่งใครไม่ได้เลย ชีวิตนี้กูพึ่งใครไม่ได้ กูปาเองค่ะ